ก่อนที่จะสอบอารมณ์นะฮะเราก็มาคุยกันก่อน คือเรื่องของการสอบอารมณ์เนี่ย ก็เราก็ต้องบอกว่า หลักๆมีก็คือว่าที่ที่นั่งก่อน นั่งแล้ว เราดูท้องพองยุบ เป็นอย่างไร อาการของท้องพองยุบเป็นอย่างไรเราก็พูดมาเลย นะเห็นชัดเห็นไม่ชัด แล้วเรากำหนดอย่างไร เราก็ พูดมาให้ต่อเนื่องไปเดินยังไง ตอนนี้เราเดินระยะที่สองแล้วใช่ไหมมันชัดขึ้นไหม เรารู้สึกว่าเรามีพัฒนาการในการ ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยดีขึ้นอย่างไรเนี่ยให้เราให้เรากล่าวมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อิริยาบถย่อย อิริยาบถย่อยเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบหนึ่งก็คือในแบบ เช่นเรายกมือใช่ไหม ยกมือขึ้นมา ตอนที่เราจะนั่งสมาธิเนี่ย หรือว่าเราเดินจงกรมเรายกมือขึ้นมาเพื่อที่จะเอาวางไว้ที่หน้าท้องหรือว่าไปไขว้ไว้ข้างหลัง เรื่องเรื่องพวกนี้เขาเรียกว่าแบบเราจะถูกบังคับให้ทำ หรือว่ากลับตัวใช่ไหม กลับตัว คราวนี้ในส่วนที่มันไม่ใช่แบบล่ะ นะท่านใช้ชีวิตก็มีฉัน ฉันบิณฑบาต ตักอาหารมา ท่านกำหนดสติไหมว่า เราตักนะพอประมาณ ให้รู้การเคลื่อนไหวของการตักของเราด้วยนะการฉันก็ให้รู้การเคลื่อนไหวของ การตักขึ้นมา แล้วก็เคี้ยว กำหนดการเคี้ยวนะท่านก็ต้องมีต้องมีด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายทุกอย่างเลย หันหน้าหันหลังการก้มการเงยการเหยียด การคู้เข้ามาการหยิบการจับ การปิดการเปิด ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยให้เรามีสติคุม นะครับถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยสมาธิมันจะตามมา คราวนี้ที่เราปฏิบัติเนี่ย เราทำโดย เอ่อเขาเรียกว่ามาในสายของสติปัฏฐานสี่ หรือเรียกอีกอย่างว่าวิปัสสนา เราไม่ได้ทำจิตให้นิ่งนะ เราทำจิตให้นิ่งในชั่วขณะที่เรากำลังกำหนดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาการใดอาการหนึ่ง เช่นเรายกเท้า ระยะที่สองเนี่ยก็คือยกหนอ เหยียบหนอ สติที่เรามี ยกยกหนอเนี่ยเรามีสติ นะพอค้างไว้เริ่มเหยียบหนอเนี่ย สติแล้วเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวแรกหมดไปแล้ว ตัวที่สองมาแล้วสมาธิสมาธิอันที่สองก็มาแล้ว เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ อ้าวถ่ายรูปท่านนั่งหลับแล้ว ตั้งใจฟังหน่อย ผมถ่ายวิดีโอโอ้โหลงไปเผยแพร่ ช่วยช่วยช่วยตั้งใจหน่อยนะ เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการอธิบายเพื่อให้พวกเราเข้าใจ ไม่ว่า ไม่ว่าเราจะ ทำยังไงก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องคุณูปการต่อชีวิตของเรา ชีวิตของคนโดยมากมันไปตามอารมณ์ ก็จะเกิดเรื่องราวในชีวิต ความเจริญความเสื่อมเนี่ยมันมันอยู่ที่ตรงนี้ นะความเจริญความเสื่อมเนี่ยมันอยู่ที่เรามีสติ เราใช้ปัญญามากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราเรามีมากเราก็จะประสบความสำเร็จมากแต่ถ้าเราไม่ใช้เลยเนี่ย มันก็จะเป็นความเผลอความหลงไหลตาม ไหลตามไปตามสภาพ เราได้คุณวิเศษ จากการปฏิบัติตรงนี้ เราได้คุณวิเศษแบบนี้ เพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิต อย่างมีคุณค่าและประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่ไม่ใช่มาสอนเพื่อ เป็นรูปแบบเฉยๆให้หมดไปแล้วก็หมดไปอะไรไม่ใช่แต่หวังว่าท่านเนี่ยจะเอาไปใช้ในชีวิต แล้วเกิดประโยชน์แต่ท่าน แล้วตอนนี้ ท่านก็เห็น ประโยชน์จากการที่เราเนี่ย เริ่มคุ้นเคย คุ้นเคยกับพองยุบคุ้นเคยกับการเดินจงกรมผมเห็นนะตั้งใจกันมากเลย ก็เริ่มเป็นนิมิตหมายที่ดี ใช่ไหมอาจจะมีช่วงท้ายๆก็ อาจจะล้ากันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ที่นั่งว่างบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะเราไม่ได้เข้มงวด ถ้าเข้มงวดจริงๆนี่ เขาจะเช็คเช็คตลอดเลย อันนี้ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของวิทยาลัย ส่วนในเรื่องของ ประโยชน์เนี่ย ถ้าท่านคิดว่ามีประโยชน์เนี่ยท่านรับไป แล้วเอาไปต่อยอด มันเป็นประโยชน์จริงๆนะคนเราลองมาคิดดูนะคน สองพันหกร้อย ปีก่อนเนี่ย ไม่ใช่ร้อยสองร้อยปีนะเดี๋ยวเขาคิดได้ยังไง สืบต่อมาเนี่ยมาจนถึงรุ่นเราเนี่ย ในท่ามกลาง การเข่นฆ่าลบราฆ่าฟันกัน นะพยายามจะทำลายศาสนาเนี่ยใช่ไหม ซึ่งเขาก็ทำลายสำเร็จนะ ที่อินเดียใช่ไหม ทำลายจนหมดไปเลยใช่ไหม ด้วยวิธีการต่างๆทั้ง ใช้ความเชื่อใช่ไหมอย่างฮินดูนี่ก็ใช้ความเชื่อ นะ ทำให้ศาสนาหมดไป หรือว่าอิสลามมาก็ใช้การเข่นฆ่า ใช่ไหมฆ่าใครหัวโล้นฆ่าหมด ใช่ไหม แต่เราก็ยังเหลือ เมื่อประมาณสัก ร้อยปีที่แล้วเนี่ย ศาสนาพุทธยังเยอะเลยนะ แต่พอประเทศเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์ ใช่ไหมประเทศจีนเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์ประเทศจีนเกือบหนึ่งในสี่ของของโลกแล้วใช่ไหม พุทธก็หายไปเลย ลาวเวียดนามกัมพูชาก็เปลี่ยนเวียดนามเหนือก็เปลี่ยน พอเขาอาจจะอนุญาตให้ฟื้นฟื้นมาบ้างนะทางลาวเขมรอะไรพวกนี้แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ใช่ไหมส่วน เกาหลีเนี่ยจากพุทธเนี่ยกลายเป็น คริสต์ กลายเป็นคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ก็ไม่มีแล้ว ส่วนเกาหลีเกาหลีใต้นี่ก็พุทธเหลือน้อยมาก แค่สามสิบปีนะ คริสต์ขึ้นมา สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากไม่มีเลยนะมีน้อยมาก หลังพศสองพันห้าร้อยสิบเนี่ย หมดเลยนะแค่ยี่สิบสามสิบปีพุทธเราเหลือ สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ย แต่ตอนนี้ก็กำลังจะฟื้นขึ้นมาแล้วเพราะว่า มี ภิกษุณี มากันเยอะมากเลยมาฝึกที่สำนักมหาสี ศาสนยิต้า ที่ย่างกุ้ง ที่ สมเด็จพุทธชินวงศ์เนี่ยท่านส่งพระวิปัสสนาจารย์ที่เรียนพุทธโฆษเนี่ยนะ ไปไปอบรมก็ได้ไปเห็น แล้วก็ผลปรากฏว่าเขาก็เอาไปเผยแพร่แล้วก็ทำให้ศาสนิกเนี่ยได้เพิ่มขึ้น อันนี้เราก็เห็นเห็นผล ผมก็คิดว่าเมืองไทยเนี่ย เรา เราอ่อนแอนะ เรามีคนต้องสาสองสามแสนคนเนี่ย ที่เป็นพระนะ แต่ทำไมประเทศนี้จึง มี อาชญากรรมเยอะ มีเรื่องราวอะไรต่างๆเยอะ แล้วพระไปอยู่ไหน ใช่ไหม หรือแม้กระทั่งตัวพระเองก็เป็นข่าวอยู่เรื่อยๆเนี่ย เพราะเราเนี่ยไม่ได้กลุ่มคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะ ตอนนี้เรามาฝึกเนี่ย เราเข้าสู่กระบวนการที่แท้จริง ที่จะเป็น เป็นภิกษุที่สมบูรณ์ เพราะถ้าไม่มีการนั่งสมาธิไม่มีการ ทำวิปัสสนาหรือทำสติปัฏฐานสี่แล้วเนี่ย ก็ไม่มีพุทธเจ้า ใช่ไหม นั่งหลับตาอย่างเดียวก็ไม่เป็นพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะไม่สามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้แต่ท่านเจริญสติปัฏฐานสี่ซึ่ง ก็คือวิธีการในแบบที่พวกเราปฏิบัตินี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าแทนที่ท่านจะใช้พองยุบเนี่ย ท่านอยู่กับลมหายใจ นะครับแตกต่างกันตรงนี้แค่นั้นแหละแต่สติเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย นะ ท่านก็มีสติ แต่จะเดินแบบพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ใช่ไหมครับ อันนี้ของเราก็ไปตามครูบาอาจารย์ ก็ให้กระชับขึ้นให้แน่นขึ้นเป็นหลักสูตรมากขึ้นอะไรพวกนี้ นะครับอันนี้ก็พูดเกริ่นขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้รับรู้ นะครับเพื่อที่จะได้แบบมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ นะครับ ต่อไปก็สอบอารมณ์นะใครก่อนเลย แบบครั้งก่อนนะพูดมาเลยนะ ช่วยเขียนด้วยนะครับครั้งที่เท่าไรวันที่เท่าไร นะแล้วก็ติ๊กไปเลยนะอิริยา